สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เรียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียนอะไรบ้าง
เรียน การใส่จงกระเบนแล้วก็การจัดเก็บจงกระเบนให้เรียบร้อยครับ
เหรอครับ แล้ว ข้อที่หนึ่งเลย การใส่โจงกระเบนเนี่ย สรุปให้หน่อยใส่ยังไงครับ
ขั้นตอนแรกก็ ให้เพื่อนช่วย
โอ้เหรอคะ ใส่แบบ
เอา
เข้าไปในผ้า
จงกระเบนเข้าไปในผ้า
แล้วทำไงต่อคะ
ก็ถอดผ้าข้างใน
ถอดจริงเลย ถอดเสร็จปุ๊บเก็บไหม เก็บของตัวเองก่อนไหม
เก็บของตัวเองก่อน
เหรอ โอ้ เก็บไว้ที่ที่เราเก็บก่อนใช่ไหมคะ แล้วไงต่อคะ
แล้วก็ เอาจงกระเบนมัดครับมัด
มัดเหรอคะ โอเค จับเป็นหูอะไร
ก็ตาย
โอ้หูกระต่ายด้วยกี่หู สองหู ใครเป็นคนมัดหนูใช่ไหมคะ โอเค มัดจริงด้วยใช่ไหมคะ หลุดไหม
ไม่หลุด
ไม่หลุดเพราะมัดกี่ที
สอง
สองทีนะคะ พอเสร็จแล้วพอมัดเสร็จแล้วไงต่อคะ
แล้วก็
พันพันพัน
พัน
แล้วยัดไว้ตรงไหนคะ พาดไปข้าง ตรงไหนคะ ข้างหลังใช่ไหม ยัดไปข้างหลังแบบนี้เนาะเพื่อที่จะไม่หลุด หลังจากนั้นเป็นไง คลิปที่สองคือ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้ว
ต้อง จัดเก็บให้เรียบร้อย
เวลาถอด ข้อที่สองถอดจัดเก็บทำยังไง
ถอดออกมาแล้วก็ตอนแรกก็ขั้นตอนแรกก็เอาผ้า
อือฮึ
เสื้อที่เรากางเกงที่เราใส่เอามาใส่เข้าไปก่อนแล้วก็
อืมอืม อืมอืม
จงกระเบนออกครับ
อืมอืมอืม
พอถอดจงกระเบนออกเสร็จก็พับจงกระเบนให้เรียบร้อยครับ
อืมเพื่อที่จะเป็นไงคะ
เพื่อที่จะไม่ให้โดนครูบ่นครับ
<laughs> แล้วก็ถ้าเป็นที่บ้านล่ะ การบ้านคือให้ไปเอาอะไรของพ่อมา
ผ้าขาวม้าครับ
หรอผ้าขาวม้าเอามาทำอะไร
เอาไปลอง ใส่ครับ
ลองใส่ พอใส่เสร็จก็จัดเก็บพ่อจะได้ไม่บ่นเราในครั้งต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอเค